สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพามาดูต้นผักหวานป่าสีทองนะครับ ต้นนี้นะครับผมปลูกอยู่ที่บ้านนะครับ ก็สวนข้างบ้าน นะครับ อยู่ที่บ้านโนนน้ำแท่งอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ อายุปลูกนะครับ อายุการปลูกการลงดินของต้นนี้นะครับ ก็ หกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนนะครับ ประมาณหกเดือนกว่าๆนะครับ ต้นแตกยอดได้ดีนะครับ แตกยอดได้ดี โดยต้นนี้นะครับผมใช้พี่เลี้ยงเป็นต้นลำไยนะครับ ต้นลำไยก็เริ่มโตนะครับ ผักหวานก็ แตกกิ่ง ได้ดีนะครับ แทงยอดได้ดีนะครับ ผมใช้ต้นกล้าผักหวานแบบนี้นะครับ เป็นต้นประมาณอายุ แปดเก้า เดือนนะครับ เนี่ย หนึ่งถุงนะครับ จะมีสองต้นแบบนี้นะครับ ผมลงปลูก ในหลุมเดียวกันเลย แล้วก็ใช้พี่เลี้ยงเป็นลำไยนะครับ ก็ถือว่าเติบโตได้ดีนะครับ เจริญเติบโตได้ดีสำหรับ ผักหวานป่านะครับ ยิงผมก็ทดลองหลายบ่ออยู่นะครับ ก็กำลังสวย แต่วันนี้พามาดู ต้นนี้นะครับ ก็ สวยนะครับหก หกเดือนกว่าๆถือว่าไม่เลวเลยนะครับ ถือว่า แตกยอดได้ดีนะครับ แตก กิ่งแตกก้านได้ดีนะครับ สำหรับใครที่สนใจต้นกล้าผักหวานป่าสีทองนะครับ สวนเราก็มีจำหน่ายนะครับ ถุงนะครับ ถุงละสองต้นนะครับหนึ่งถุง ถุงละยี่สิบห้าบาทนะครับ มารับที่สวนได้นะครับ หรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่ไกลๆนะครับ เราก็สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับผม แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ราคาถุงละยี่สิบห้าบาทนะครับ นี่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า นะครับ ต้นกล้าผักหวานป่าสีทองสวยๆนะครับ ช่วงนี้ นะครับ นี่ต้นแบบนี้เลยนะครับหนึ่งถุงมีสองต้นนะครับยี่สิบห้าบาทครับราคา แล้วท่านจะมีผักหวานป่า สวยๆไว้รับประทานนะครับ แล้วก็ไว้เก็บยอดฝากเพื่อนบ้านนะครับ ดีเลยนะครับ หรือปลูกขายสร้างรายได้นะครับ สำหรับ ต้นนี้นะครับ ผมปลูกในวงบ่อนะครับ วงบ่อ บ่อก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซนนะครับ ถือว่าเติบโตได้ดีดีนะครับ การผสมดินปลูกก็สำคัญนะครับสำหรับผักหวานป่านะครับ เพื่อช่วยให้รากเขา เดินได้เร็วขึ้น ก็ผสมดินปลูกก่อนที่จะนำต้นผักหวานลง นะครับ โดยใช้ดินอาจจะใช้ดินถุงตามร้านเกษตรนะครับ แล้วก็ขุดหลุม นะครับ หลุมดินของเรานะครับ โดยเอาดินที่ขุดขึ้นมานะครับ ผสมกับดินปลูกนะครับ ก็จะช่วยให้รากผักหวานเดินได้เร็วขึ้นนะครับ เพิ่มความร่วนซุยของดิน นะครับ ก็ ผมทดลองแล้วได้ผลดีนะครับ ได้ผลดีนะครับ มาดูอีกต้นนะครับ มาดูนะครับ ต้นนี้นะครับก็ปลูกพร้อมกันนะครับ ผมลองปลูกเป็นวงบ่อนะครับ พื้นที่ผมไม่เยอะนะครับ สวนแปลงข้างบ้านนะครับ พื้นที่ไม่ค่อยเยอะ ตัวนี้ก็ แตกยอดแล้วนะครับ ยาวแล้ว อายุแค่หกเดือนนะครับ ก็ ถือว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับการปลูกนะครับ ในช่วงแรกนะครับปลูกผักหวานป่านะครับ อันนี้ผม ช่วงสามเดือนแรกนะครับ ผมไม่ได้ให้ปุ๋ยเลยนะครับ ใช้เฉพาะดินปลูกนะครับ ผสมลงในหลุมนะครับ ผสม ดินที่ขุดขึ้นมานะครับ ผสมลงในหลุมเดียวกันนะครับ แล้วก็สามเดือนไม่ได้ให้ปุ๋ยเลยครับ เพราะว่าถ้าเราให้ปุ๋ยเร็วเกินไปนะครับ ไปเร่งเขาเกินไปนะครับ รากเขาอาจจะยังปรับตัวไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนึงนะครับสำหรับการปลูกผักหวานป่านะครับ หกเดือนนะครับ ได้ต้นเท่านี้ก็ถือว่า เป็นที่น่าพอใจนะครับผม มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็งามเหมือนกันนะครับ นี่ครับอันนี้ยาวเลย เพราะว่ามันอยู่ในร่มนะครับ แตกยอดยาวเลย ข้างล่างก็มีทรงพุ่มทรงใบนะครับ สวยนะครับกำลังสวยเลย อย่าลืมนะครับ สนใจต้นกล้าผักหวานป่าสีทองนะครับ เรามีจำหน่ายนะครับ ถุงละยี่สิบห้าบาทนะครับ หนึ่งถุงมีสองต้นครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า นะครับ หรือมารับเองนะครับ ที่บ้านโนนน้ำแท่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญครับผม สนใจติดต่อสอบถามเลยนะครับ เห็นวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณสมาชิกเกษตรทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ